อีหลาแต่งตัวแล้วมาถ่า มารอถ่า
ยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มสวยๆป้า มันยิ้มงามแถวบ้านนี่ พูน เฮ็ดเปิ้นเวินอยู่พูนน่ะป้า ส่วนอีหลาทาไทยอันนี้นะครับปื๊ดอีกสักครู่ได้อีหลาจะไทยนะครับเนาะ สวัสดีครับอันนี้เราอยู่ที่สำนักงาน เชื่อมโยงของเรานะครับวันนี้เรามาทำกิจกรรม
โอเคครับ
ถ่ายโปสเตอร์เป็นภาพวิดีโอขึ้นจอ แอล อี ดี นะครับ นี่ถ่ายให้พระเอกนางเอกครับ อ่าบรรยากาศ นี่บอสของเราครับ แต่งหน้า
แกน้องก็รอ
เตรียมครับ งานน้องบรอวะสัน อืม แต่พอแต่งกับรอก็แห้ง ครับมาครับ อ่านี่บรรยากาศครับกำลังรอคิวกัน รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับนี่ เอาแบบไหน เอาแบบง่ายๆเท่ๆก็ได้เออ เท่ๆง่ายๆแบบว่าแต่มันขยุกขยิกแน่มัน
วิดีโอ
อันนี้วิดีโอก่อนก็ได้ครับ อ่าอันนี้ถึงคิวพระเอกเสกครับ หมุนซ้ายหมุนขวาตุ๊บมา เอาเลยบ่
ครับ พระเอกเสก action
บ้าบอก
เจ้าตก
บอกซื้อก่อน
เอ้า
โอ้ย ว่าแต่ตัว
ลืมลืมลืม
ลบ มาต้องพระเอกเอาเป็นเสก
เสกสรรประพันธ์ก่อน
เสกสรรผ่านก่อน
เอาเสกสรรไปสิ
หมอกระบอกเบิดเลย กดก่อนจังหวะ
เสกสรรประพันธ์ก่อน action
อีกชั้นวะ
ลืมลืมเพิ่มกัน
ครับช้ากว่านี้ครับช้าๆกว่านี้ครับ หลามาแล้วเอ้ยป้าดชุดอีหลามางามแท้นอนนี่โอ้ยนี่ลุงตรงเปิดประตูให้ ใส่เข้ามาได้ครับโอ้นี่หลามาแล้วป้าด
สวยแต่ว่า
พูดพ่อจ๋าเพิ่นไม่ส้มเพิ่นมาสวยป่ะครับ จ๋าส้มลูกสาวเพิ่น
ตัวให้พระเอกก็หลบ
เออ
แต่ละคนคือไก่ตี
<laughs> ปาด นี่หลางามแห้งบาน โอ้ยมาแล้ว
ใส่ใส่ดูแล้ว แสดงว่ามันใส่กระเทียม
กี่ข่าวเราไว้ล่ะ
กินแล้ว
กินข้าวจ้า โอ้
สามสองครับสามสองครับโอเคครับผม
อืม
เดี๋ยวคอยฟังครับ ไอ้เราเอาทางไหมบ่
หืม แม็กสุริยา
จริง
ใช่แล้ววะเนี่ย
ผู้ใดผีเสื้อคือหมวก
อืมน้องอายครับพี่แพรสวยมาก อ่า สวยมากเลยครับ นี่ สวัสดีครับนี่น้องดนมาแล้วครับผมป๊าดวันนี้ชุดขาว ปุ่นอะ
น้องโดนหล่อเหลือเกินหล่อเกินไกลนี่
ชุดแบบสวัสดีครับ ชุดแบบรอแห้งครับปุ่นอะ
พี่ถึงมาเป็นหมอลำเถอะครับเลิกเป็น
หกร้อย
เป็นหมอลำ
พูดได้เลยครับ
ผู้สนับสนุนหลักเมนูเลย
เขาเรียกอะไรนะมือเบียดเอ็น
มือเบียด
อิหลี
ถึงต้องเป็นหมอลำเมนูทุ่มทุกอย่างเลยครับชุดเพลงชุดเพชรมีรถส่วนตัวให้นั่งแบบเมนูคือเราทุ่มสุดเลย
อืมบอกไป
เคเคไอมาก
สุริยานะครับพี่แบ็คสุริยาครับ
หมอลำรุ่นตอกเสาเข็ม
ครับก็เรียกว่า
รุ่นเดียวกันครับรุ่นแค่ รุ่นตอกเสาเข็มไม่หนี
ตกเล่าเยอะ
รุ่นตอกเสาเข็ม
รุ่นนี้ไม่แต่คนปากจัดๆเลยครับไม่แต่คนลายๆ
ครับผม
นั่นอีกแล้ว
สามสองครับ ขออีกข้างครับ อีกข้างครับ
จี้ขาครับจี้ขาครับจี้
โอเคครับสามสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด เออครับ
เขายังไม่ได้สั่งคัดเอาเอามือลงแล้ว
เอาไม่กันเลยครับ
เอาไหม
เอาแบบชัวร์ๆไปเลย
เอาอีกปั๊บ นิดนึงนับนับสามวิก็ได้ถ้าอยากถัดถัดแล้วสามวิ นี่ก็ action ซ้ายขวานี่ก็ได้ต่อ ที่บอกมันเห็นคือเรื่อยเห็นไหม แล้วก็ยิ้มหนึ่งสองสาม
โอเค พร้อมนะครับดนธนาดล action
ยิ้ม
อ่า อ่า อันนี้สวยครับ สวย
เออ ยิ้ม
ครับ ได้ได้ครับ
จบ
นี่หาไปแล้ว
ขอภาพนิ่งก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เท้านำหน้าข้างหนึ่ง
เนี่ยปล่อยปล่อยเท้าเออ ปล่อยเท้ามันมันมันจะเย็นเย็นกันหน่อยกันเออ
ต้องต้องเหยียดนะ
เหยียดก็พอเหยียดนะ
พอยพอย
พอเหยียดนะเหยียดบิด
ติดเอว เฮ้ยยืด แอนนม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเอาผัก
ดูเดี๋ยวออกมากันเลยมันหนึ่งขาครับ
แอนนมคอตั้งบ่าตรง
อย่าเหยียบมันสีน้ำมันด้วย เดี๋ยวมันพุ่งพ่องออก เอาอย่าเฉียวทางเฉียวทาง ปล่อยเท้า
นิ่งก่อนนะ
ให้มันช่วงอื่นช่วงของขา
หน้าตรงค่ะตัวบิด อ่ะโอเค
สามสอง
ย่าขาเนี่ย
ตัวนี้สอง
ปล่อยปล่อยมือสิ เออ
ไม่สิลมตะกรุบเนาะ
โอเคครับสามสอง
เช็ดด้วยพี่อ้ำเช็ดกันหน่อย
เอวพี่มาเอว
ทำอย่างไม่ต้องเช็ดกันหน่อยลูก
อ่าโอเค
เออ เช็ดไปเช็ดไปนะข้างเธอหน่อย
มันก็มีเกียนแต่ประเทศ
เออนั่นละ อย่ากระพริบตาบ่อยต้องเชิดเชิดถึง เออ อ่า ได้เลยครับอาจารย์